ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่าน แล้วก็ช่างมือใหม่นะครับผม วันนี้ก็ จะพามาทำการตรวจเช็ค คลาส AB ของ เครื่องเสียงรถยนต์นะครับผม ยี่ห้อ ของรุ่นนี้ก็คือยี่ห้อรุ่นเป็น DTS เป็นยี่ห้อ DTS นะครับผม อาการของมัน เป็นยังไงเราก็มาตรวจเช็คกันดูว่ามันมีอะไรเสียมั่งครับผม รับชมกันได้เลยครับ ช่วงนี้ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ ติด ธุระ หลายอย่างครับ อาทิตย์หน้าก็ต้องไปธุระอีกครับผม เรามาเริ่มเช็คกันเลยว่าเป็นอะไรครับผม โอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรมากมายครับ ในการตรวจเช็ค เครื่อง power เป็นขยายรถยนต์พูดง่ายๆหรือ power รถยนต์ครับผม ได้เห็นในหลายๆคลิปแล้วว่า ต้องวัดยังไงทำยังไงในการที่จะได้สมมติว่าเราได้ power amp รถยนต์มาหนึ่งตัว ประมาณนี้ ว่าต้องเช็คยังไงก่อนอื่นแล้วก็ ลูกค้าบอกว่าไอ้เครื่องนี้ลูกค้าบอกว่า เป็นอาการบอก จ่ายไฟเข้า ฟิวขาดทันทีก็คือจ่ายไฟเข้าฟิวขาดทันที เนี่ยฟิวไม่มีแล้วนะครับ ลูกค้าเอาออก จ่ายไฟเข้าฟิวขาดทันที อาการลูกค้าบอกฟิวขาดทันทีอย่างเงี้ย นี่ฟิวไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็มาเช็คกันเลยว่า อะไรมันเสียยังไง ฟิวขาดทันทีนะครับ ก็คือเราเช็คชุด เอาง่ายๆชุด มอสเฟต ภาคจ่ายไฟ ชุดนี้ครับ รุ่นนี้จะมี4ตัวรุ่นนี้ก็จะมีฝั่งนี้ก็4ฝั่งนี้ก็4ทั้งหมด8ตัว ส่วนตัวดำๆตัวนี้จะเป็นไดโอดเลี่ยงกระแสครับผม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งขยาย ตัวนี้ ยังไม่ถึงขยายครับ เช็คจุดนี้ก่อน เช็คมอสเฟตก่อนก็คือ วิธีเช็คก็คือ เอาแบบง่ายๆเลยจับขาซอส ขาเด่น ขาเด่นก็คือขา ตรงแผ่นระบายไอ้ที่ระบายมันเป็นเหล็กตรงนี้นะครับ จับเลยครับ จับฝั่งไหนก็ได้ หรือว่าจับขากลางก็ได้เอาง่ายๆแล้วก็วัดเลยครับผม วัดเด่น วัดเกตวัดซอส นี่ขึ้นนะครับนี่ซอส ซอส วัดซอสแต่วัดเกต วัดเกตขึ้นแต่ว่าไม่ขึ้นแบบมีความต้านทาน แต่ถ้าวัดเกต วัดซอส วัดขาที่3นี่จะขึ้นแบบไม่มีความต้านทานเลยขึ้นแดงปี๊ดเลยสลับขา ก็ขึ้นแบบช็อตเห็นไหมสลับเอาสีดำมาจับขากลางเมื่อกี้เอาสีดำเอาสีแดงจับขากลาง เห็นไหม ถ้าวัดขาเกตจะไม่จะขึ้นนิดเดียวเห็นไหม เดี๋ยวมาวัดฝั่งนี้ ขึ้นเหมือนกันขึ้นสุดสเกลขาซอส สลับขา เทียบฝั่งนี้ก็ได้หรือจะเทียบฝั่งนี้ก็ได้มันถึงกันหมดครับผมสลับขามาวัด นี่เห็นไหม มันขึ้นก็แสดงว่ามีตัวช็อต เราก็ ง่ายๆถอดออกทุกตัวครับผม ถอดออกทุกตัวเลย เอาไอ้แผ่น รอง เมก้าออกก่อนครับ ง่ายก็ถอดทุกตัวเหมือนเดิมครับ ถอดแบบไร้ถอดแบบ ไร้ขาอย่างนี้แล้วก็ถอดออกมาเลยเอาครีมจับ แป๊บเดียวครับผมแล้วก็ดูตะกั่วออก โอเคอย่างนี้ครับผมแป๊บเดียว หัวแรงก็กดแช่เลยนะครับแช่ไว้เลย มันจะได้ร้อน จะได้ถอดง่ายอย่างเงี้ย เร็วดีครับผมแล้วก็ค่อยมาดูดตะกั่วออกทีหลังครับผม ถอดทุกตัวครับมาวัด ถอดทุกตัวเลยแล้วค่อยวัดทีหลังครับถ้าไม่วัดก็เปลี่ยนทั้ง8ตัวเลยก็ได้นะครับ แต่เปลี่ยนทั้ง8ตัวเลยจะดีที่สุด บางทีมันเสียตัว2ตัวแล้วก็ เราก็เปลี่ยนตัว2ตัวก็ได้ ไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไหม้แบบดำไปเลยพวก R พวกนี้ R ขาเกตถ้าไหม้ ดำไปเลย วิธีที่2เราก็ดูว่า ไอ้ตรงขาตะกั่วเราก็อยากให้มันถึงกันขาเกตขาเดนขาซอสก็อยู่ ที่ใครที่มัน คืออยากให้มันถึงกันถ้ามันถึงกันมันจะ ช็อตกันแล้วก็เอาออกก่อน แล้วก็มาวัดไฟ ส่วนอยู่ส่วนใครส่วนมันเรามา เคลียร์ออกนะครับ เคลียร์ออกดีๆ เคลียร์ออกให้สวยๆแล้วก็ป้อนไฟเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวใส่ฟิวส์ก่อน ใส่1ตัว ใส่ฟิวส์1ตัว ฟิวส์ก่อนครับ ใส่ตัวหนึ่งก่อน ป้อนไฟก่อนครับผม
สวย
แล้วก็เอา MOSFET ออกแล้วนะครับ เอา MOSFET แล้วก็
เห็นว่า
จ่ายไฟเข้าดูครับผม
ป่า
จ่ายไฟเข้าดู เคลียร์ตรงขา MOSFET ให้ดีๆนะครับ
ไว้
แล้วก็ใช้มิเตอร์เข็ม มิเตอร์ดิจิตอลครับวัด
ปากนะ ปาก
ครับผม ground คีบอันนี้ก็วัดเทียบที่ ground วัดขา gate ครับ
โอ้โหละ
ว่าได้กี่โวลต์ ต้องได้4โวลต์ถึง5โวลต์ เอ้ย3โวลต์4โวลต์5โวลต์ประมาณนี้ครับ 3.4 ได้ทุกขานะครับ 3.4 3.4 3.4 3.4 ทุกขานะครับผม 3.4 3.4 ทุกขานะครับ 3.5 3.4 ไม่เกิน5โวลต์ครับ เป็นสัญญาณวัด เรียกว่า สัญญาณที่จะมาได้ขาเกตแล้วเอาเป็นความถี่จะได้เท่าไหร่ โอเคครับผมมาดูความถี่กันก็เทียบกราวเหมือนเดิมครับผม
เป็นยังลง
วัดขาเกตครับผม เปิบ19
เอา
ใช่19ไหม 19K อันนี้ได้ 19K ถือว่า 19K เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตยืนเมื่อกี้มองไม่เห็นตัวเลขนะครับผม ประมาณนี้ครับทุกขา ต่อไปก็มาวัด MOSFET เอา MOSFET มาใส่เลยครับ อันนี้ผมจะ ใส่มอสเฟตเป็นมอสเฟตมือสองนะครับผม เพราะว่าซ่อมถูกๆนะครับ เป็นมอสเฟตที่ถอดออกมา ผมเตรียมไว้แล้วล่ะครับ มันเสีย 3ตัวครับ วิธีวัดมอสเฟตก็ คงรู้กันนะครับว่าวัดยังไง มอสเฟตเตรียมไว้แล้วนะครับ เป็น Z Z IRF Z48N นะครับ IRF Z48N จะใส่เป็นเบอร์ แอมสูงกว่านี้ก็ได้นะครับ เขี่ยขาดีๆก่อนครับผม
มันก็น่ารัก น่ารักจังเลย
เสีย3ตัว
แต่เองมา
วิธีวัดมอสเฟตก็คงรู้กันนะครับ อันนี้ผมกองมอสเฟตเก่าไว้ตรงนี้ แล้วมอสเฟตใหม่ใส่ดูครับผม ขยับไปหน่อย จะใส่แล้วนะครับผม แล้วตะกั่วผมก็ดูดออกแล้วนะครับ ดูดออกแล้ว พอดีไม่ได้
เขาหลายเนาะ
ถ่ายให้ดู
แล้วพวกเขาเดินเขาหลายครับ
ก็ใส่เข้าไปครับผม มอสเฟตเมื่อกี้ผมก็วัดเรียบร้อยครับผม ก็เลยหามอสเฟต มือสองมาใส่ซ่อมถูกๆครับ 8 ตัวนะครับ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
เอามา
พอดีคลิปอื่นๆก็น่าจะ เคยเห็นวิธีวัด คงจะได้ดูนะครับ วิธีวัดมอสเฟตวัดยังไง ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูก็เลยรวบรัดนิดนึงครับผม พอดีลูกค้าจะมาเอาแล้วครับ อันนี้มอสเฟตชุดใหม่นะครับ
หนึ่งสี่
มอสเฟตตัวใหม่นะไม่ใช่ตัวใหม่ครับ มือสองแต่ว่าเป็นชุดใหม่
รออยู่ประมาณนี้
ใส่ไปแล้วนะครับ 8 ตัว แล้วก็มาบัดกรี คว่ำลงมาแล้วก็บัดกรีนะครับผม บัดกรีขาหนึ่งก่อนครับผม ขาเดียวก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ขาเดียวก่อน
เดี๋ยว
ทุกขานะครับ
มันเครื่อง
แล้วก็จับ
ที่กูเป็นอันนี้แล้วกูไปของเขาเอง ต้องให้เอื้อยสอน
จับขึ้นมาให้ตรงนะครับจับขึ้นมาค่อยๆจับขึ้นมา
เครื่องอบมันบ่ได้ดอกนะเพราะว่า
จับขึ้นมาให้ตรง
ให้เอื้อยสอนก่อน แต่ว่าบ่ยากเลยว่า
แล้วก็บัดกรีทุกขาครับผม
บ่เค้กจั่งซี้บอกคันอันนี้โอเคอยู่ อืม อืม ประกาศเบเกอรี่
จับไปนิด
มากหลาย มากเลย
บัดกรีทุกขานะครับ
ไปบ่ เออ อืมแม่นๆๆอากาศดีเนาะ
โอเคครับ ก็สลับข้าง ตัวนี้ไม่ติด
แต่ก็ขาดทุน เพราะว่าขาดทุนพอเจ้าลงทุนไป
ตรงนี้ผมเปลี่ยนทุกตัวนะครับรอบเดียวกัน
พอเจ้าสิว่า ลูกหายกำไรหมดแล้วพอเจ้าสิว่า
พอดี
บัดเอ๊สิมีเวลาเฮ็ดให้บ่
มันเสียอยู่3ตัวครับเสียอยู่3ตัววัดไปแล้ว
อืม
เลยไม่ได้ถ่ายลงให้ดูก็บัดกรีเหมือนเดิมครับ
เจ้า เฮ็ดแต่
ฝั่งนี้4ตัว
จ้ะ เออ อืม บ่ อืม มา
อย่าให้ขามันติดกันนะครับให้ขามัน ออกจากกันดีๆ ไม่งั้น ช็อตเลยนะครับ
แม่นๆ
ล้างใหม่ล้างก่อนครับผม
ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่
เหมือนเดิมครับ
อืม
จุ่มๆแล้วก็เอาออกมา
สิได้เลี้ยงลูกอยู่
ล้างเลยครับผม
อืม
ล้างให้สะอาดเลยครับ
เฮ็ด
อีกรอบครับ
เฮ็ดอยู่ไป เป็นโรคเอง มันผู้จบกับอยุธยา
สะอาดแล้วก็พอครับผม ปิดฝา
นี่นะแก่แก่
ให้ดีๆครับ จะได้ทำการทดสอบแล้วนะครับ
เออ เอาต้องเรียนหรือเปล่า
เสร็จเรียบร้อยครับใส่ทุกตัวแล้ว โอเค8ตัวครับผม
เราหนีไม่แสบ
ทำการ จ่ายไฟเข้าครับผม
เอ๊ะมันก็แสบแสบ
เดี๋ยวดูก่อนว่า
แสบ
มันมีช็อตไหม
มันดีนะ
ดูให้เรียบร้อย เผื่อมีตะกั่วเศษตะกั่วมันไป ถูกกันนะครับ
อย่างว่าเขาเหมือนเขามา
ไม่งั้น ช็อตเลยนะครับ
เอ๊ะว่าไม่เจอเรื่องนี้
ตรงไหนที่บัดกรีไม่ดีเราก็ย้ำนิดนึง
ก็สร้าง
ย้ำให้ดีๆครับ หลอกมันหลวมเราก็ทำให้ดีๆ
เยี่ยมมาก น้ำความนอกความนอก ของกายยาว
โอเคครับแล้วก็จ่ายไฟเข้าเลยครับผม
ก็ป่าเนี่ยในป่าเลย
ตามสเต็ปเหมือนเดิมครับผม
มันเป็นเรื่อง อืม แก้ว
โอเคครับ กระแสกินที่ 0.826 หรือว่า 0.63 ครับผมนี่ติดปกติแล้วนะครับผม ไฟขึ้นแล้ว โอเคครับ
ไม่ได้กินอะไร ป่าแท้
ก็มาวัดดูนะครับ
สูงเกินไป
วิธีการวัดไฟ เท่าไหร่
เอาอีกจ้า
วัดตามสเต็ปครับผม
มันสูงเกินไป จะเป็นวัดก่อน จะเป็นวัดบ่พอ
ขากะขา2กับขา3วัดดูเท่าไหร่
เอาอีกนิดนึง ไม่เห็นแต่หัวของแก้วเห็นแต่ผม ไม่เห็นหนัก เออเออเออเมื่อกี้นี่ เมื่อกี้ เออเออ
เทียบกราว
ก็ได้ ก็ได้ ไม่รู้
ขา1กับขา3นะครับ วั
ตั้งหัว
ดกระแส
แอบนะ
วัดกระแสดู
รู้แต่หัวตา
วิธีวัดกระแสนะครับ วัดยังไงก็คือ
หัวตานะ
ตรงนี้ตั้งที่ วัดกระแสวัดการกินการไบอัสของขา B ภาคขยายนะครับ
เออเออโอเค
ตั้งที่ประมาณ 2.5 2.5 มันจะขึ้นประมาณนี้นี่จะขึ้น มันจะมีเห็นไหม อันนี้0อันนี้
เอาปาก
1 2 3 4 5นะครับอันนี้นับ
เออกินอะไร
จาก0มานี่
กินกับ
ถ้าอยู่ประมาณนี้ก็ 0.0.5 ถ้าขีดถ้าเล็กๆยังไม่ถึง1อ่ะตรงนี้
กินกับข้าว
0.5 นี่ก่อนจะถึง1นี่ครับ เดี๋ยวจะวัดให้ดูครับผม
ยารัดไว้
วัดขา1กับขา
ไปใส่ระบาด
3นะครับ
มันใส่ระบาด มันจะไปไหนมันจะไปไหนอีหนูจะไปไหน อีหนูจะไปไหน
ขึ้นน้อยมาก
ไปไหนนี่
ขึ้นน้อยมากครับ ขึ้นประมาณนี้กระดิกนิดเดียวเอง ประมาณนี้
จะไปไหน
ตัวนี้น่าจะประมาณ 0.2 0.2 ฝั่งนี้ อันนี้ 0.2 0.3 ประมาณนี้ เหมือนกันครับต้องให้ได้เท่ากันทุกขา เหมือนกันครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับวิธีการตรวจเช็คยังไง ส่วนเรื่องเสียงนี้ ดังแล้วนะครับผม
ท่ามกลางความน่าจะเป็น ที่เห็นมีอาการแทรกซ้อน
โอเคนะครับดังแล้วนะครับผม
บ่มีแม้หอยบาดแผล แต่เป็นหยัง คือเจ็บแท้คือจัง สิตาย สักหนึ่งผลงานเพลงใหม่ๆในช่วงนี้ครับผม เดี๋ยวผลงานเพลงนะครับ
ขา
โอเคครับผมก็คงจะจบคลิป
ภาวะแทรกซ้อน
แนวทาง ตรวจเช็คซ่อมเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
เริ่มอาการบ่ด
แล้วปิดก่อนแป๊บนึงครับผม
ีความที่หัวใจ
ลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม
เอา
เพื่อจะได้ทำคลิปใหม่ๆแนวทางการตรวจเช็คซ่อม
ตาอุ้มหนูหน่อย
ต่อไปครับผม ก่อนอื่นนะครับบางทีเดี๋ยวจะบอกอีกวิธีหนึ่งก็คือนี่ไดโอดตรงนี้ครับผม จะมีไดโอดตรงนี้เราก็เช็คด้วยผมเคยเจอ หลายรอบแล้วจะมีไดโอดตรงนี้ข้อบวกลบ ตรงนี้ครับผมเป็นไดโอด ให้วัดตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ครับถ้ามันเป็นอาการนี้ครับผม ฝากแค่นี้แล้วครับผม ขอบคุณมากครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่างกบด้วยนะครับสวัสดีครับผม